ฉันเป็นที่รักจริงหรือ โดย เจสลินซี ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ ไร้ประโยชน์ โง่จัง ไม่เห็นมีอะไรดีสักอย่าง คำพูดเหล่านี้อาจจะเป็นคำพูดที่เราคุ้นเคยในท่ามกลางพวกเราบางคน แม้ว่าฉันจะรู้ว่าฉันเป็นลูกของพระเจ้า แต่ก็มีบางครั้งที่ฉันยังคงคิดว่าคำพูดเหล่านี้เป็นตัวตนของฉันจริงๆ ฉันเป็นคนที่ชอบคิดวิตกกังวลและเต็มไปด้วยความกลัว เมื่อฉันมองที่ตัวเอง ฉันมักจะเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อน และคิดว่าฉันไม่สามารถเป็นอย่างเพื่อนของฉันได้หรอก เช่น ในเรื่องการแต่งตัวของตัวเองที่ยังดูเหมือนเด็กน้อย หรือแม้แต่เกรดคะแนนสอบย่อยของฉัน มันทำให้ฉันสงสัยว่าฉันผ่านระบบการศึกษาของสิงคโปร์ที่แสนทรหดไปได้อย่างไร เมื่อฉันเริ่มเข้ามหาวิทยาลัย ความกลัวของฉันก็ขยายวงกว้างขึ้นไปอีก ฉันจะสามารถหาเพื่อนได้หรือไม่ จะมีใครยอมรับฉันไหม ฉันจะสามารถรับมือกับความเข้มข้นทางวิชาการในมหาวิทยาลัยนี้ได้หรือไม่ ฉันได้พูดคุยแบ่งปันกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เกี่ยวกับความกังวลและความกลัวนี้ในการเริ่มต้นในมหาวิทยาลัย และมันเป็นการพูดคุยกันที่มีความหมายมากๆ แต่แทนที่ฉันจะรู้สึกขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่เราได้แบ่งปันกัน ในคืนนั้นขณะที่อยู่บนเตียงนอน ฉันกลับสงสัยว่าเพื่อนของฉันห่วงใยฉันจริงๆใช่ไหม เพราะการกระทำของฉันมันไม่สมควรที่จะได้รับความรักและความสนใจจากเธอ ฉันรู้สึกเสียใจต่อเธอจริงๆ ถ้าหากว่าเธอไม่ได้ต้องการจะพบฉันตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ ถ้าหากเธอแค่ทำตามมารยาทล่ะ ฉันกลัวมากที่เธออาจจะปฏิเสธฉันและคิดว่าฉันเป็นคนขี้แพ้ ถ้าหากว่าเธอได้เพื่อนที่ดีกว่าล่ะ แล้วถ้าเธอตัดสินใจที่จะไม่เป็นเพื่อนกับฉันต่อไป ฉันจะทำอย่างไร ฉันดิ้นรนอยู่กับความคิดที่ว่า ทำไมคนอื่นต้องมาเป็นเพื่อนกับฉันและอยากไปเที่ยวกับฉัน ฉันไม่ใช่คนที่ทันสมัยหรือให้คำปรึกษาที่ดีได้ คะแนนของฉันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ฉันจึงไม่ใช่คนที่จะสามารถพึ่งพาด้านการเรียนได้สักเท่าไหร่ ความคิดทั้งหมดนี้ถาโถมเข้ามาในคืนนั้น ฉันพยายามข่มตาให้หลับ จนฉันยอมแพ้ และต้องยอมความคิดของฉันต่อบางสิ่งบางอย่าง ในคืนนั้น การบ้านจากบทเรียนในพระคัมภีร์ น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดเมื่อฉันกำลังรู้สึกแย่ ข้อพระธรรมในคืนนั้นจากเอเฟซัสบทที่สามข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด ซึ่งกล่าวถึงความรักของพระเจ้าว่า พระคริสต์ไม่ได้มาเพื่อชาวยิวเท่านั้น แต่มาเพื่อคนต่างชาติด้วย ความรักของพระองค์มีเพื่อเราทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นคนยิวหรือคนต่างชาติ เมื่อฉันได้อ่านพระธรรมข้อนี้ ฉันรู้สึกได้ทันทีว่าฉันเป็นที่รัก ไม่ว่าฉันไม่รู้ว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อบาปของฉัน แต่พระธรรมข้อนี้เป็นการเตือนใจฉันจากพระเจ้า สำหรับคนที่แตกสลาย ขาดความมั่นคง และโศกเศร้า ซึ่งเป็นข้อพระธรรมที่มาทันเวลาและให้กำลังใจฉันเป็นอย่างมาก ต่อไปนี้คือสามความจริงที่สำคัญเกี่ยวกับความรักของพระเจ้าที่เตือนใจฉัน หนึ่ง ความรักของพระเจ้าที่มีต่อฉันนั้นมากมายเหลือเกิน ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สามข้อที่ สิบแปดถึงสิบเก้า อาจารย์เปาโลอธิบายถึงความรักของพระเจ้าที่เกินความรู้ ความรักของพระเจ้านั้นมีความกว้าง ความยาว ความสูง และความลึก ซึ่งสำแดงถึงความยิ่งใหญ่ในความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา และมันเป็นการยากที่จะหาปริมาณในความรักนั้น ที่จริงแล้ว ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรานั้นมีมากมายจนนับไม่ถ้วน แม้ในขณะที่ฉันต่อสู้กับการรักตัวเองและเชื่อว่าฉันนั้นดีพอแล้ว การที่ได้อ่านเกี่ยวกับความรักของพระเจ้าที่มีมากมายต่อฉันนั้น ได้เตือนฉันว่า พระเจ้ายังคงรักฉันในแบบที่ฉันเป็น สอง พระองค์ทรงรักฉันมากพอที่จะส่งพระบุตรของพระองค์มาตายเพื่อฉัน ในความจริงนั้น พระเจ้าทรงรักเรามากจนไม่ต้องการให้เราพินาศ พระองค์ทรงประทานพระบุตรของพระองค์มาเพื่อทนทุกข์แทนเราบนไม้กางเขน เพื่อที่จะนำการคืนดีในความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับพระองค์กลับมา พระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหก ลองจินตนาการว่าพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งทรงปรารถนาและห่วงใยเรามากเพียงใด ฉันไม่สามารถหยั่งถึงความรักที่ยิ่งใหญ่เพียงนี้ได้เลย สาม ฉันสามารถรักผู้อื่นได้ด้วยความรักของพระองค์ เมื่อเราเข้าใจถึงความรักที่พระเจ้ามีต่อเราทุกคนอย่างไร เราก็ได้ถูกเรียกให้สะท้อนความรักแบบเดียวกันกับพระองค์ต่อคนรอบข้าง พระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่แปดเตือนใจเราถึงความรักของพระเจ้าว่า ท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักซึ่งกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าการมีสามัคคีธรรมกับพี่น้องคริสเตียนจะช่วยให้เราได้มีประสบการณ์ในความรักของพระเจ้ามากขึ้น และให้เราได้มีโอกาสฝึกฝนในการรักผู้อื่นแม้ในเวลาที่ยากลำบาก สิ่งนี้ผุดขึ้นมาในใจฉันว่า มิตรภาพเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราที่เราจะสะท้อนความรักที่ไม่มีเงื่อนไขดั่งพระคริสต์ได้สำแดงแก่เราและให้เราได้เป็นผู้รับความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนี้จากผู้คนรอบข้างเราด้วยเช่นกัน ฉันได้รับกำลังใจอย่างมากจากความจริงนี้และมันช่วยฉันที่จะมองเห็นความรักของพระเจ้าที่มีต่อฉัน แม้ในยามที่ฉันอ่อนแอแต่ฉันก็รู้แน่ว่าพระคุณพระเจ้านั้นเพียงพอสำหรับฉัน เพราะกำลังของพระองค์นั้นสมบูรณ์ในความอ่อนแอของฉัน พระองค์ทรงช่วยให้ฉันมองเห็นว่าในสายตาของพระองค์ฉันดีเพียงพอแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเหมือนคนอื่น แม้ว่าฉันจะเกิดมาพร้อมความไม่สมบูรณ์แบบพระเจ้ายังทรงรักฉันและพระองค์ทรงยอมรับฉันในสิ่งที่ฉันเป็นการตอบสนองเดียวของฉันคือการขอบพระคุณ และใช้ชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า